ฉันจำได้คุณเคยบอกว่าห้ามเปลี่ยนกรรมแต่นี่ไม่ใช่กรรม หรืออาจจะใช่อะแต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับดาที่ดาต้องเดือดร้อนก็เพราะฉัน ฉันไม่ยอมให้ดาตกอยู่ในอันตรายหรอกนะ คุณเข้าใจไหมอะ
เข้าใจ แต่เธอไม่ควรทำอะไร
ไม่ทำอะไรทั้งที่เพื่อนฉันตกอยู่ในอันตรายเนี่ยนะ หรือว่าอยู่ห้องอื่น ใช้ของแบรนด์เนมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เงินฉันทั้งนั้นอะ ทำไมถึงมีรูปคู่กับวินที่หัวเตียง
คุณจ้า กลับมาได้แล้ว นี่มัน10 นาทีแล้วนะ คุณจ้า เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่กล้าตายอีก
เป็นไงบ้างเจอไหม
ไม่เจอเลยอ่ะมีแค่แก้วกับยามสองคนนี่แหละ
คุณจาว่าไงอ่ะ
เขาบอกเขาไม่เจอ
เอ้า หรือคนที่จับตัวดาไปจะไม่ใช่อีพี่อาร์มวะ
เป็นไปไม่ได้ศัตรูของฉันอะมีแค่อีพี่อาร์มกับวินเนี่ยแหละไม่มีทางเป็นคนอื่นอะ
ผมเห็นด้วยกับคุณจานะเจ๊ ใครกันที่อยากได้โทรศัพท์คุณจามากที่สุดและใครกันที่ชอบทะเลาะกับคุณจาก็มีแค่สองคนนี้ ไอ้สองคนนี้เป็นทั้งดาราแล้วก็ผู้จัดการนะมันจะได้ผลประโยชน์จากคุณจามากที่สุดอยู่แล้วต้องใช่แน่ๆ
ก็ถ้าไม่ใช่ที่นี่ คุณจา รู้เปล่าว่าอีพี่อาร์มมันมีที่อยู่หรือคอนโดอื่นหรือเปล่า
ไม่รู้ คือ ถึงมันจะมีนะ มันก็คงไม่กล้าบอกฉันหรอกขนาดห้องนอนมันอะฉันเพิ่งเห็นก็วันนี้แหละมันคงกลัวว่าฉันจะรู้ว่าโกงไปเยอะไง นี่เผลอๆถามพี่แก้วนะรู้มากกว่าฉันอีก
คุณพี่แก้วไม่บอกคุณหรอก
โอ๊ย แต่ฉันเป็นห่วงดา ตอนนี้ดาจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะ เราจะทำยังไงอะให้รู้ว่าตอนนี้ดาอยู่ที่ไหนอะ
เขาว่าไงมั่งอะ เขาว่าไงอะ
เขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
ลุงพัน
ลุงไม่รู้นะว่าเพื่อนหนูจาอยู่ที่ไหน ลุงรู้เพียงแค่เรื่องคนในบ้านเท่านั้นน่ะ ลุงขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะลุงปัน หนูเข้าใจ หนูแค่เป็นห่วงเพื่อนนะคะ
เตแล้วเราจะทำยังไงกันต่ออ่ะ นี่ก็ต้องคอยอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คงต้องรอให้เขาติดต่อมาแหละเจ๊
เอ้า
แล้วมันจับดาไปแบบเนี้ยมันจะทำอะไรดาหรือเปล่าอะ
ไม่หรอก ถ้ามันจะทำมันทำมานานแล้วมันไม่จับตัวไปหรอกแต่การที่มันจับตัวดาไป แสดงว่ามันต้องการอะไรจากดา
มันต้องการอะไรฉันก็ไม่รู้หรอกนะแต่ฉันต้องการดา ฉันจะไปพาดากลับมา
คุณ
คุณปาลินคุณรู้ใช่ไหมว่าฉันต้องการพบคุณ
เธอก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่ช่วยอะไรแต่ก็ยังจะถาม
ฉันจำได้คุณเคยบอกว่าห้ามเปลี่ยนกรรมแต่นี่ไม่ใช่กรรม หรืออาจจะใช่อะแต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับดาที่ดาต้องเดือดร้อนก็เพราะฉัน ฉันไม่ยอมให้ดาตกอยู่ในอันตรายหรอกนะ คุณเข้าใจไหมอะ
เข้าใจ แต่เธอไม่ควรทำอะไร
ไม่ทำอะไรทั้งที่เพื่อนจะตกอยู่ในอันตรายเนี่ยนะ คุณต้องรู้สิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดา
กลับไปซะจารเว ทุกอย่างมันถูกขีดไว้แล้ว
หมายความว่าไงอ่ะคุณปาลิน
ก่อนวันนี้จะสายไม่เหลือเวลา ก่อนจะ